สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่หนุ่ม
พบกับรายการ Happy English by ครูสมศรีครับผม คุณครูครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ผมมีเรื่องหนึ่งที่จะมาเล่าให้คุณครูแล้วก็น้องๆฟังนะครับ
อืม
เป็นเรื่องของการใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับ
อืม
ก็คือปกติเนี่ยผมจะใช้โทรศัพท์ก็คือใช้โทรออก
อืม
แล้วก็รับสายเข้า
แค่นั้น
เป็นความคุ้นเคย
เออ
คือเป็นคนชอบได้ยินเสียง
เออ
แล้วก็เชื่อว่าการสื่อสารโดยการพูดคุยเนี่ย
เออ
ง่ายกว่าการแบบ text หรือว่าส่งอะไรต่างๆเงี้ยนะครับ
เออ อืม
พอมาเป็นสมาร์ทโฟนปั๊บเนี่ยถูกเปลี่ยน
อืม
เป็นแบบว่าต้องเข้าไปโปรแกรมนี้
เออ
อะไรโปรแกรมนี้นะฮะโอ้โห
แอปนั้นแอปนี้
เรื่องราวเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย
เพราะ
เพราะเวลาจะส่งหาทีมงานนะครับ จะส่ง location อย่างเงี้ย
เออ
เราจะส่ง location ที่เรา
<laughs> ว่าเราอยู่ที่ไหน
ว่าเราจะมาถ่ายทำที่โรงเรียนครูสมศรี
เออ
เราดันไปส่งแผนที่ที่เราไปถ่ายทำละครเมื่อคืน
อ้าว
คือดิสโกเทคเมื่อวานนี้
อ๋อ
ครับ ทีมงานเราเลยก็ไปรอที่ดิสโกเทคหมดเลย
เลย happy เลย
happy เลยฮะ happy together เลยครับผม
<laughs>
มันถ้าเกิดการแบบผิดพลาดอะไรอย่างนี้ครับก็คง
อืมอืม
ต้องพยายามปรับตัวในเรื่องของวิวัฒนาการ
ใช่
ของเทคโนโลยีต่างๆ
ค่ะ
ครับผม
ก็อย่างที่พี่หนุ่มบอกอะค่ะ วิวัฒน์
วิวัฒน์
วัฒนามาจากพัฒนาคือดีขึ้นเรื่อยๆถ้าเขาไม่วิวัฒน์เขาก็จะไปเจอคำว่าวิบัติก็คือ
ครับผม วิบัติ
เสื่อมลง
ไอ้ที่ผมทำเนี่ยวิบัติแน่นอนแต่คุณครูบอกคือวิวัฒน์ครับผม
<laughs> เขาวิวัฒน์ใช่ ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษเนี่ยเราใช้คำว่า
ฮะ
evolution evolution คือวิวัฒนาการค่ะ แต่เราลืมไปค่ะพี่หนุ่ม ว่าวิวัฒนาการจะต้องไปสู่อะไรที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
จนลืมมองกลับไปว่าแท้ที่จริงวิวัฒนาการต้องมารองรับใช้ความเรียบง่ายค่ะ
อืม
พี่หนุ่มบอกว่าใช้สมาร์ทโฟนแต่ถ้าแบตหมด
ครับ ครับผม
ไม่มีถ่านสำรอง การสื่อสารจบลงตรงนั้นเลยค่ะ
ครับ
บางทีโทรศัพท์บ้านอาจจะเข้ามาแทนที่ หรือเราพัฒนาจนลืมความเรียบง่าย
ครับ
ดังเช่นตัวอย่างนี้ค่ะ The evolution of knowledge is towards simplicity, not complexity. The evolution of knowledge is towards simplicity, not complexity. นั่นคือวิวัฒนาการของความรู้จึงต้องมุ่งไปสู่ความเรียบง่าย
ครับ
มากกว่าเน้นย้ำเพียงแค่ความสลับซับซ้อนค่ะ
โอ้โห ครับผม ถ้าเปรียบเทียบเป็นสุภาษิตจีนนะครับ ง่ายๆเลยคือ
ค่ะ
สูงสุดคืนสู่สามัญ
ถูกต้องค่ะพี่หนุ่ม
นะครับ
จากการใช้เทคโนโลยี FaceTime คุยกับคุณแม่
ครับ
เดินตรงไปเลยค่ะ ขนมหนึ่งถุงเดินเข้าไป และไม่ต้องใช้เทคโนโลยี ใช้ความเรียบง่าย
ครับ
จับ กอด โอบ นั่นแหละค่ะ คือวิวัฒนาการแห่งความรู้สึกที่ดีงามมอบให้แก่กันค่ะพี่นุ
เยี่ยมมากเลยครับ ก็กลับมาพบกับครูสมศรีและผมนะครับ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมช่อง DLTV หรือ Facebook Happy English by ครูสมศรีครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ